ไปยัง สวัสดีค่ะ พบกับ ISUZU ก้อยโปรแรงค่ะ วันนี้ก็มีนัดส่งมอบรถนะคะ Mu-X เครื่อง สามพัน ตัว Ultimate ค่ะ ให้กับคุณโบ๊ทและคุณยุ้ยนะคะ สัมภาษณ์นิดนึง คุณโบ๊ทคุณยุ้ยเจอก้อยได้ยังไง
อ่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันค่ะ
อ่าค่ะ เป็นเพื่อนบ้านกัน
เราเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่แล้วค่ะแล้วก็โปรดีโปรแรงค่ะ
ค่ะ อ่ารอรถนานไหมคะ บอกไปเลย
ประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งค่ะไม่นานมากค่ะ
เดือนหนึ่ง ไม่ถึงหนึ่งเดือน
เออ
ประมาณยี่สิบกว่าวัน
อ่ะ
ค่ะ ก็คือสำหรับตัว Mu-X นะคะ เครื่อง สามพันยี่สิบ กว่าวันนี่ถือว่าไวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเปิดตัวแรกๆ ลูกค้ารอกันเป็นเดือนเลยอ่าบอกถึงคนที่กำลังตัดสินใจซื้อรถนิดนึง
ก็รถดีค่ะรถสวยก็ เชิญค่ะ
รีบตัดสินใจ
รีบตัดสินใจเลยค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจซื้อรถกับก้อยนะคะ โทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดแปด แปดแปดเก้าเก้า นะคะ วันนี้ที่เราไม่ได้พูดกันถึงเรื่องจัดไฟแนนซ์เพราะว่าคุณโบ๊ทกับคุณยุ้ยซื้อรถเงินสดนะคะ เราก็เลยไม่ได้มีกระบวนการทำเอกสารใดๆทั้งสิ้นเลย รอรถอย่างเดียวเลยเนาะจากก็ขอตัวไปส่งมอบรถให้กับคุณโยคุณโบ๊ทและคุณยุ้ยก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สาม
ตอนนี้ก็จะถึงช่วงเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นกล่องของขวัญให้ลูกค้าจับฉลากว่าจะได้อะไรอ่ะเปิดเลย แพมอ่ะเปิดจับ จับไปเลย
เอาตรงไหน
อ่ะมาแกะก่อนว่าได้อะไรนะคะ แพมเลย ได้เป็นพัดสี่ชิ้น อย่างอื่นมีเยอะแยะนะคะ มีทองมีอะไรเยอะแยะนะคะได้พัด โอเค ได้พัดนะคะเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเอาของรางวัลให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ